ลูกชายเฮ็ดหยังเกาะ
ลูกชายใส่มาลวกเส้นแล้วจะค่อยว่าขึ้นไปซะยังว่าเนี่ยฮ้อนก็ฮ้อนเมียก็เมียเนาะ
ผู้ใดโชคดีก็มู
พี่ตู่น่าจะขึ้นก้อนสนะอันพี่ตู่ขึ้นก้อนพี่ตู่จะได้รับบทบาทนี้
ผู้ใดขึ้นไปหาก่อนผู้นั้นรับไป
ไม่คิดผิดแล้วมื้อนี้
สุเทียก็ขึ้นเดือกอยู่
จังว่าล่ะขึ้นบ่แม่นยาม ขึ้นบ่แม่นยามแล้วนะ เอาของฝากไปเพื่อน
เออ
แฟนคลับมาฝากไว้ให้น่ะ
บ่
จ้า
เพิ่นก็ได้อยากกินเมนูตำบัดนี้บ่มีข้าวปุ้นบัด
แม่น มันมีหมดทุกอย่างแล้วอยู่
เออขาดแต่ข้าวปุ้น
ขาดแต่ข้าวปุ้นมันพันแม่นข้าวปุ้นแห้งบาดนี้มันเลยยากลำบากหัวใจ
ข้าวปุ้นแห้งลูกชายเก่าให้
ค่ะ
รู้จักบ่ว่าข้าวปุ้นไผข้าวปุ้นอันข้าวปุ้นพี่โบ
เอ้โอ้
ข้าวปุ้นณัฐวรรณ
ย เอาแล้วเอาแล้ว
อันแม่เต้ซื้อมาให้เพิ่นเอาไว้ให้นำมามีมามีกันแล้วขึ้นไปไว้ทั้งรถ บัดมื้อนี้มามีบ่ขึ้นไปแม่หอยขึ้นไปก่อนเขาเลยใส่เฮ็ดข้าวปุ้น
และเป็นผู้โชคร้ายไหมพี่โบ
ให้เขาเนี่ยอาเทือเขาอยากกินฝีมือพี่หอย
โอ้สิ จ้าสิได้ไปเสี่ยงแล้วข้าวปุ้นแห้งซุปนั่นบ่เป็นท่าแล้วบ่เป็นตายาม
เอาเป็นเครื่องแล้ว
ตั้งไฟกับบ้านเต็มนี่
สอนแม่พี่โตมาไหมเนี่ยเด็กไหม
ต่อไฟได้แล้วไปละ
ต่อไฟกับบ่ได้อยู่ย่านบ่ได้แต่งอยู่มื้อนี้
ยังมื้อนี้มานั่งคุ้ม
พี่โต
ฮะ
คุ้มตอนนางเอกเซ่อซ่าเนาะขึ้นทุ่มนึงบ้างในหอตมาก็มีลังคน
จ้า
เจ้อซ่า เข้าเข้า เข้าเขียนเขาคิ้วกันเลย เพราะนั่นเก่าสุดมาเขียน
สิแต่งกันเองเล่นวะ
แมน
เออเอาแม่เอาเราสิอยู่จังไหนเอาแม่เอา
ทุ่มหนึ่งอ่ะเด้อไว้ไว้ทำเวลาเด้อ พระเอกเรียกโตได้จังน้อยนี่ มากับมาเด้อ
เออ มือบอกก็เห็นจักเสือเอา
มือนี้มาลุยมือนี้
อยากกินเหมือนกันล่ะดิ
อ่า
ตุ๊กตุ๊กประกายดาวก็ป้อนดัชดากันยังงงเลยเอา
มาจ่อใจนางเอกหลายๆคนจะเป็นไง
จัดใจมัน
เจอเลยตามช่องนี่เจอเลยมาเลย
ว่าได้ดิเซ่อซ่าแบบนี้ เป็นนางเอกมาหลายสมัยแล้ว
โอ้ ดูแล้วมาล่อต้มเสร็จขอบคุณ
อ่า ไม่ได้เจ้าว่าเป็นกรรมไหมนะ
เป็นกรรมอีหยังมื้อนี่ สุเสียอันของฝากลูกชายเพิ่นสิมาฝากให้มันมีเอาขึ้นไปลูกชายเพิ่นนะมื้อนี้เอาขึ้นไปเอง
แม เมื่อนี้เอาขึ้นไปเองเสนอหนาค่ะ
เสนอหน้าคัก
ก็เลยได้อีหลี
เขาเฮ็ดหน้ามันเขาใส่มาเฮ็ดกับปุ้นสมบ้าบัน
ก็เลยได้หนาอีหลีพี่โบ
เป็นใจบอกแล้ว
เย้ยนะว่าเป็นตะคืนดอกรถท่านนั่น
ยันรถโตขึ้นไปทั้งรถขนาดเด็ดขาด
บ่เป็นตะยามเลย ข้าวปุ้นแห้งนี่ก็สิได้ไปวี่เสียงไว้ใส่
ดับอีกแล้วไป
ย่างน้ำข้าวปุ้นแห้ง ได้สิด้อยบ่ได้เด้ต้องเด่น
ลูกไปใส่แน่ ลูกไปใส่แน่กับแม่หอย
อันไหนพี่
ลูกมาแต่หู
แต่โอ้
มันสินาแหละก็ดำ
นางเอกบอกหน้าขาวข้อแลบ่ได้
แบบใหม่ค่ะนางเอกแบบ
เอาบ่
จักหน่อยก็ได้หาอยากตำบักหุ่ง
เอาก็สิไว้นี่ดิพี่ตู่เอาไว้นี่เขาสิมาตำนี่
โอ้ก็สิมาตำนี่อ๋อจ้าจ้าจ้า
ค่ะ แต่แท่นี้สิลวกให้ ก็ยังให้มานั่งฮ้อนเอาอยู่บ่เข้าใจคือกันล่ะ
เอ๊ะ ทำไมลูกชายเพิ่นแล้วเออ
มื้อนี้คืออย่าง
อาเทือเขาอันมีคนถามเขาว่าเอาไปเอาเส้นข้าวปุ้นไม่ได้ใส่โอ้ยแม่เพิ่นลวกให้ตัวเขาก็สิได้พ่อได้ย่องแม่เจ้าของ
อ่าเหนียวเหนียวดีดีพี่โบเหนียว
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพันยันใส่อยู่นะ
เหนียว เออป้า อย่ามาแรงนี่ติดข้อกัน
แม่หอยขั้นแถวพอดียังไม่ได้เด้
เนาะ
แม่
เอาไปอีกรอบนึงไม่ไป
ให้แม่นพักผ่อนบ้างเลยสิเดี๋ยวสิรับช่วงต่อดอกสัน
เอา ป๋าจัดการ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะเซ็นกับปุ่นลูกชายปุ่นเรียบร้อยค่ะ
ไป
โอ้ยไป
ลูกชายเพิ่นก็สิมาตับ
เดี๋ยวจะบอกเด้อ
ฮะ
พี่ตู่เดี๋ยวจะไปบอกเขาว่า
จ้าจ้า บอกแล้วต้องจะได้ไปอีกรอบนึง
อย่างน้อยก็